สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าช่องที่แม่บีเออช่องแม่บีเอนจอยนะคะ ช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะแม่ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะแม่จ๋างานเดรสผ้าไหมญี่ปุ่นค่ะแม่ อก ห้าสิบ นิ้วกันไปเลยคุณแม่จ๋ามีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะคะ แล้วรุ่นนี้ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว สวยๆ เก๋ๆ เป็นงานสี two-tone คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้หนูจะแจ้งกับแม่เลยว่า เนื้อผ้าของเขาคืองานผ้าไหมญี่ปุ่น รีดทับได้เป็นสี two-tone นะคะ แม่จ๋าใส่สบายสุดๆ เป็นงานเลเซอร์ค่ะแม่ ซักเครื่องซักมือ ซักแล้วสีไม่ตกผ้าไม่หดไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่รีดเลยก็ได้ค่ะแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋าสีแรกนะคะ แม่ตัวที่ลูกใส่เลยค่ะ ตัวนี้สีชมพู แม่ชมพูสวยนะเห็นไหม ดีไซน์เก๋ๆงานสวยๆกันเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีชมพูค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ สีส้ม แม่สีส้มอย่ากลัวกันใส่สีส้ม สีส้มเป็นสีที่ใส่แล้วค่ะผิวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวผิวขาวเหลืองผิวสองสีผิวสีน้ำผึ้งผิวสีแทนอาจจะค่ะแม่จ๋าสีส้มค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะ ลองเอาไปใส่ดูและจะถูกใจนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่ขาจะมีสีดำถามว่าดำตัวเนี้ยใส่ได้ทุกโอกาสค่ะคุณแม่จ๋านะคะ เพราะว่าเขาเป็นดำลายชมพู ความดุดันของสีดำแต่แอบหวานด้วยสีชมพูค่ะคุณแม่ ดีไซน์สวยๆงานเก๋ๆด้วยสี two-tone แบบนี้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้สีดำค่ะ ต่อด้วยเลยค่ะแม่จ๋าจะมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินอีกสีหนึ่งแม่เป็นสีที่ใส่แล้วค่ะผิวเวอร์ บางคนบางท่านนะคะ จะมีความแบบ แม่เป็นผิวสีน้ำผึ้งผิวสองสีคุณแม่แต่ชอบแม่ชอบน้ำเงินนะลูกแม่จะใส่แล้วสวยไหมหนูบอกกับแม่แม่เลยค่ะ เราไม่ลองเราไม่รู้ ความมั่นใจของเราคือเราต้องได้ลองก่อนนะคะ แม่จ๋าฉะนั้นเลยต้องลองค่ะแม่ชอบสีไหนเราลองเลยนะคะ แต่แม่เชื่อหนูนะมากว่าทุกสีที่หนูเลือกให้กับแม่แม่วันนี้สี่สีด้วยกันนะแม่นะใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกเฉดสีผิวแน่นอนค่ะแม่นะคะสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะแม่นะ ชอบสีไหนชอบสีอะไรนะคะ จับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ อย่างลูกอะแม่ลูกอกแค่สามหกสามแปดนะ ลูกใส่งานรอบอกห้าสิบนิ้วแบบใส่แล้วแบบ ไม่ดูใหญ่โคร่งใส่แล้วใส่แบบสบายสบายใส่แล้วใส่แบบมันดูพอดีนะ แต่ถ้าจะให้แบบว่าพอดีจริง ๆ ก็ต้องรอบอกสี่สิบนิ้วขึ้นไป แต่ถ้าสาวๆไซส์เล็กอะแม่อยากได้เหลือเกินนะลูกเขาไม่ทำไซส์เล็กกว่านี้ ร้านนี้จะทำแค่รอบอกห้าสิบนิ้ว แต่แม่สามารถเอาไปใส่ได้ แม่ดูจากลูกเลยนะคะ แม่จ๋าชอบสีไหนชอบสีอะไรนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าเบอร์โทรศัพท์ค่ะแม่ Line แอดค่ะแม่จ๋านะคะ สั่งซื้อกันเข้ามากติกาการสั่งซื้อไม่ยากเลยค่ะ แม่ แจ้ง อี พี กับน้องแอดมินนะและอย่าลืมแจ้งด้วยนะว่าใครรีวิวแม่สนใจ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสองที่น้องแก้วรีวิวหนูชื่อแก้วนะคะแม่จ๋าก็แจ้งสีไปได้เลยค่ะจะรับสีชมพูจะรับสีส้มจะรับสีดำจะรับสีน้ำเงินสี่สีด้วยกันสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่จ๋า Line แอดนะคะยิ่งง่ายแคปหน้าจอวางไปใน Line แอดปึ้งเลยค่ะคุณแม่จ๋าแอดมินจะรู้เลยค่ะว่าแม่จะได้อ่าแม่จะรับสินค้าตัวไหน แจ้งสีแล้วอีกอย่างเวลาสั่งทาง Line แอดเรียบร้อยแล้วแม่รบกวนนะคะแม่จ๋ากลับมาตอบหนูก่อนว่าแม่จะโอนคุณแม่จะเป็นโอนเงินปลายทางบางทีก็พิมพ์ว่าปลายทางลูกแม่ไม่ได้แจ้งที่อยู่หนูหนูก็ส่งให้ไม่ได้แล้วแม่ก็ตามของหนูแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะแม่แม่สั่ง อี พี ที่น้องแก้วรีวิวสินค้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองสีนึดๆต่อด้วยเลยปลายทางต่อด้วยเลยค่ะคุณแม่จ๋าที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมเลยถ้าแอดมินตอบว่ามีอันนั้นของแม่ส่งออกเร็วแน่นอนแต่ถ้าน้องแอดมินบอกว่าของหมดนะแม่อันนั้นน้องแอดมินเขาจะต่อทิ้งท้ายด้วยให้แม่ไปเลือกของมาใหม่นะคะโดยการอาจจะวางลิงก์ไลน์บ้างอาจจะวางแบบว่าเป็นแบบที่คล้ายๆใกล้เคียงแบบนี้คุณแม่ก็สั่งเข้ามาใหม่ได้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะสินค้าที่ลูกลงคลิปนะคะแม่จ๋าก็จะเป็นอ่าแบบว่าสินค้าเติมได้ถ้าเติมไม่ได้คือผ้าหมดจริงๆร้านผ้าหมดมันสั่งไม่ได้แล้วแบบนี้อันนั้นถึงจะเติมให้ไม่ได้นะคะแม่จ๋าส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เกือบทุกท่านค่ะนะคะสำหรับ อี พี นี้ลูกต้องขอกราบลาไปก่อนนะแม่นะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ